ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวการเช็คการเชื่อมต่อนะครับ ก็ ลองกดเช็คการเชื่อมต่อดูก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสียบสายนะครับ ครับก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ พอตอนนี้ยังไม่เสียบสายเข้าไปกับคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมก็จะไม่เจอการเชื่อมต่อหรือ ตัวเปรียบเทียบก็คือตัวโปรแกรมโรงงานนะครับ หรือจะหาตัวไหนมาก็ได้นะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อด้านบนตรงนี้จะขึ้นชื่อรุ่นของโทรศัพท์ที่เราเชื่อมต่อนะครับ ครับเดี๋ยวลองเสียบสายดูครับ นะครับมันก็จะเช็คการเชื่อมต่อ ตอนนี้เจอแล้วครับ นะครับ ก็ เปิดโปรแกรม Android 786 ขึ้นมาแล้วก็เช็คการเชื่อมต่อ นะครับก็เรียบร้อยมีการเชื่อมต่อเรียบร้อย นะครับโปรแกรมโรงงานตัวนี้ผมใส่ไปเพื่อต้องการ เปรียบเทียบให้ ทุกคนได้ทำความเข้าใจนะครับ ถ้าตัวนี้เจอ ตัวนี้ก็ต้องเจอ ถ้าการเชื่อมต่อสมบูรณ์ตัวนี้เจอตัวนี้ก็ต้องเจอ แต่ในกรณีที่ เดี๋ยวลอง ถอดสายดูนะครับ แล้วก็ เช็คการเชื่อมต่อใหม่ นะครับโปรแกรมโรงงานก็ จะไม่ขึ้นนะครับเพราะไม่มีการเชื่อมต่อ เพราะเพิ่งถอดสายไป นะครับโปรแกรมตัวนี้ก็จะไม่เจอ ในกรณีที่ขึ้นหน้านี้นะครับ 1 เครื่องไม่เปิดดีบั๊กก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วโปรแกรมโรงงานก็จะฟ้อง ขึ้นมา ตรงกลางนะครับ ว่าให้คุณเปิดดีบั๊ก นะครับหรืออีก กรณีหนึ่ง สายไม่สมบูรณ์ หรือว่า ตัวชาร์จของเครื่อง Android หรือแท็บเล็ต ไม่ดี อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ช่อง USB ของคอมพิวเตอร์ไม่แน่น ก็ลองถอดเปลี่ยนช่องดู ลองเปลี่ยนสายดู นะครับ ก็ เดี๋ยวลอง เสียบ เข้าไปใหม่ โปรแกรมโรงงานค้นเจอ นะครับมาเช็คการเชื่อมต่อของ Android 786 นะครับก็ต้องเจอเหมือนกัน หรือในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเช็คโปรแกรมโรงงานไม่เจอ Android 786 ก็ไม่เจอ นะครับให้เข้าไปที่ปุ่มโปรแกรมโรงงาน แล้วก็กดที่ปุ่ม ADB Driver นะครับ ถ้าไม่ขึ้น อะไรมาเลยคือเป็นช่องว่างเปล่าๆ ก็หมายความว่า เครื่องไม่เปิดดีบักหรือ สายไม่ดี ช่องเสียบไม่ดี หรือก้นชาร์จของ มือถือหรือแท็บเล็ต Android ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าขึ้นแบบนี้ก็คือเครื่องเปิด debug เรียบร้อยแล้ว มี driver สมบูรณ์ อีกกรณีหนึ่งนะครับขึ้นชื่อรุ่นแต่ ข้างหน้า เป็น กากบาทสีแดง นะครับ ถ้าขึ้นแบบนั้นก็หมายความว่า เครื่องเปิด debug แต่ คอมพิวเตอร์ ของเรายังไม่มี driver ของ โทรศัพท์รุ่นนั้นๆก็ ให้ติ๊กหนึ่งครั้งแล้วก็กดติดตั้ง นะครับตัวโปรแกรมก็จะติดตั้ง driver ให้อัตโนมัติ นะครับก็ มันก็มีแค่นี้ครับ ก็ลอง เอาเครื่องดีๆมาทดสอบดูกันก่อนนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับสวัสดีครับ